งานเคาะทำสีนะครับ part พวกนี้เรามีทุกชิ้นนะครับ อันนี้เราก็ยิงเอาออกมานะครับ ส่วนที่พวกชนยู่เข้าไปเราก็ดึงออกมา ตรงไหนไม่ได้เราก็ผ่าแล้วก็แต่งแล้วก็งัดออกมา ลักษณะงานเป็นแบบนี้นะครับ งานชนหนักชนเบานะครับ อันนี้ก็เป็นงานสี เคาะงานสีนะครับ อันนี้ก็ถอดมา อันนี้เราทำสีเก็บเป็นชิ้นนะครับ อันนั้นเรามีงานยิงทรายเพิ่มขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ปืนยิงทราย ยิงทราย งานสีนะครับเราก็จะมี part ต่างๆมาเนี่ยอันนั้นที่พัง part มาแล้วเห็นว่าอะไรเรามาสั่งไปแล้ว ออกเราก็ใส่อะไรใหม่เข้าไป โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายรูปเรื่องราวให้ดู